เฮ้ยหายไปไหนวะหายไปไหนวะ
Don't get you know why ทำไมต้องเสียน้ำตา ไม่ธรรมดา
It's an
How to practice how to whistle how to do the whistle tone ก็คือดูกูตอนนี้ อ๋อไม่ยากเลยจ้าไม่ยากเลย ไม่เลยแม้แต่น้อย
เพลงไทย
คำคำค
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นเริง
สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to channel ของเราเออนี่ก็เป็นคลิปท้ายปีของเรานะคะ ปิดปี สองพันยี่สิบเอ็ดสักที เออวันนี้ก็เลยรวมตัวเราบรรดาแก๊งห้าสาวของเรานะคะ มา ห้า คนในวันนี้นะ เราทำอะไรกันคะวันนี้เพื่อน
ร้องเพลง high note
ๆนักร้องตะลุย challenge
ไฮโนเพลงไทย แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็คัดเลือกเพลงกันมา สิบแปด เพลงค่ะซึ่งเป็นเพลงที่แบบว่า iconic ทางด้านเสียงสูงในเพลงไทยทั้งนั้นเลยนะคะ
โดยเราเปลี่ยนกติกานะคะ เราก็คือการสุ่ม ซึ่งเราไม่ใช่สุ่มนะนะคะ สุ่มอะไรคะ
สุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลิสุ่ม
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะสุ่มมาทั้งหมด ห้า เพลงค่ะทุกคน เราอย่ารอช้า เราไปค่ะหนึ่งสองอ่ะ
สุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มเพลงที่หนึ่งพิมวา ไทยแลนด์
กูจะบ้าตายไป หนึ่งสองสาม
ทำ
ยังยังไม่มา
ทำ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 
พันหมื่นเหตุผล
โอ้โห
ไทยแลนด์
ทุกคนพิมวาอยากจะสารภาพว่าคือจริงๆแล้วอะ ด้วยความที่เราแบบว่าเรียนนานาชาติแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงไทยเลยค่ะ ทุกคนเพราะฉะนั้นไม่รู้จักสักเพลงเลยนะคะ รู้จักแบบสามเพลงถ้วนจากสิบแปดก็เลย ก็เลยถ้าไม่รู้จักแอนใด ๆ ก็ <laughs> ขออภัยล่วงหน้า
ซึ่งเพลงเพลงนี้เป็นเพลงของวง
Klea Klea Klea
พูดชื่อวงมาก็รู้อยู่แล้วว่าคือก็
เสียงสูง
แน่นอน
จริงน้อย
มาคนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะกดโน้ตให้ตัวแรกนะ แล้วก็จะต่อกันเอง ตัวนี้กูจะถ่วงเวลาให้นะ มีหนึ่งเหตุผล ยังปิดเอาไว้ คือเธอต้องการกันฉันให้พ้นทาง เพื่อให้เขาและเธอนั้นได้มารักกัน เหตุผลข้อเดียวคือข้อนั้น คือไม่รักกันแค่นั้นเองร้องผิดท่อน
โอเค มาค่ะทุกคนพิมวาเพิ่งเคยฟังครั้งแรกเมื่อกี้นี้ มีหนึ่งเหตุผล ยังปิดเอาไว้ คือเธอต้องกา
รกันฉันให้พ้นทางเพื่อให้เขาและเธอนั้นได้มารักกันเหตุผลข้อข้อเดียวคือข้อนั้นคือไม่รักกันแค่นั้นเอง
กล้าบอกครั้งแรก
แล้วกูที่เคยฟังแล้วที่ร้องไปแล้วคืออะไร
คนที่สาม
มีหนึ่งเหตุผล ยังปิดเอาไว้ คือเธอต้องการกันฉันให้พ้นทางเพื่อให้เขาและเธอนั้นได้มารักกันเหตุผลข้อเดียวคือข้อนั้นคือไม่รักกันแค่นั้นเอง
เฮ้ยเราเล่นเพลงเศร้าอ่ะ
เขียนชนะเขียนชนะ
พอแล้วพอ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 
มีหนึ่งเหตุผล ยังปิดเอาไว้ คือเธอต้องการกันฉันให้พ้นทางเพื่อให้เขาและเธอนั้นได้มารักกันเหตุผลข้อเดียวคือข้อนั้นคือไม่รักกันแค่นั้นเอง
คำแล้ววะ
อีเวนมันบอกให้แกบอกกูว่าพี่ไอพี่ไอร้องร้องเสียงหลบไปเลย
เอออย่าร้องเพลงเต็มอย่าร้องเพลง
เออไม่ต้องร้องเต็มเพลงไทย
คำคำ
ไม่ได้เต็ม
แบบไม่
เอานะคะต้องติดไอ้ไหมมี
มีหนึ่งเหตุผล ยังปิดเอาไว้ คือเธอต้องการกันฉันให้พ้นทางเพื่อให้เขาและเธอนั้นได้มารักกันเหตุผลข้อเดียวคือข้อนั้นคือไม่รักกันแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรเขียนชนะเขียนชนะเชฟน้ำตา
เพลงไหนเพลงนี้เป็นยังไงมั่ง
มันมีความเป็น mix เพราะว่าพี่แพทก็ร้องคิก mix คิก
ใน mix ในในในแบบว่าทุกๆเพลงของเขาเลย
เพราะนักร้องวง Klea ต้องบอกก่อนว่าอาจหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักชื่อพี่เขาพี่พี่แพทวง Klea นะคะซึ่งแบบว่าเขาใช้เสียง mix ได้แบบ
แข็งแรงมาก
เออ
ถือว่าเป็นคนนักร้องไทยที่แบบใช้เสียง mix แล้วแข็งแรงมากคนหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่
คนหนึ่ง
มันก็แบบ
เออ
ตัวนั้นคือ mix หมดเลย
ใช่แล้วเขาก็
หมดเลย
ปืดปืดปืดขึ้นไปโดยที่ถ้าคนที่แบบอาจจะยังงงๆอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ mix แต่จริงๆทั้งหมดนั้นอะ is a mix
ตัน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 
ร้องไห้ง่ายๆกับเรื่องเดิมๆหรือว่านี่คือ challenge เพลงเศร้าวะ อี พี คนอกหักปะเนี่ย
ทำไม ต้องเสียน้ำตา อย่างง่ายได้ให้กับเรื่องเดิมๆรู้สึก ไม่เข้าใจตัวเองสักที ไม่เข้าใจเลยอะค่ะ
เอ้ย
ทำไมต้องเสียน้ำตา ยังไงได้ให้กับเรื่องเดิมๆรู้สึก ไม่เข้าใจตัวเองสักที
เนอะไม่ธรรมดา
ชนะ
ทำไมต้องเสียน้ำตา อย่างง่ายได้ให้กับเรื่องเดิมๆรู้สึก ไม่เข้าใจตัวเองสักที
กูก็ไม่เข้าใจตัวเองเลย รู้สึก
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 ทำไมต้องเสียน้ำตา อย่างไงได้ให้กับเรื่องเดิมๆรู้สึก ไม่เข้าใจตัวเองสักที
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยหัวหัวมีความรู้สึกว่าปั๊มมี่อ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าใช้ falsetto เยอะเว้ย falsetto คืออะไร
ลมลมนิดนึง
ลมข้างบนเสียง
ที่มันลมลมใช่แต่มันมีเสน่ห์มากเลยนะ
แต่ว่าคือมันไม่ใช่ทุกคนเว้ยที่ทำเสียง falsetto แล้วมันจะน่าฟัง บางคนอาจจะแบบ
ทำไมต้องเสีย
ก็ไม่ได้
มันกลายเป็นเหมือนคนที่แบบอยู่ๆก็คอแห้งขึ้นมา
ใช่กอดคอมันแห้ง
เราคิดว่าด้วยความที่เพลงมันช้ามากแล้วมันลากแต่ละโน้ตไปนานมากอะมันเลยทำให้แบบต่างๆ มันต้องยากขึ้น
ต้อง balance ลมดีๆ ถ้าเกิดว่าติดขับเมื่อกี้อย่างพวกเราทั้งห้าก็คือ
มันก็จะเป็นรู้สึก เป็นลูกคอแบบใหม่รู้สึก
ก็เมื่อกี้นะคะ ใครที่แบบว่า emotional ดีที่สุดนะทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
ว่าใครจะเป็นตัวแทนของไทยแลนด์
เพลงต่อไปอ่ะสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลีสุ่ม
ใจ
ใจเนาะใจ โอ้ my god
น้อย
ออก
จงเออจงจงจงอย่ายืนเอาไว้
มันเอา
อยู่วงร้องมาก่อนนะคะ ฝากไปฟังเพลงชื่อ Beneath the Moon
จงอย่ายืนเอาไว้
อ่ะเดี๋ยวว่าได้ยินเป็นอย่ายืนจนอย่ายืนเอาไว้เมื่อกี้กูร้องแบบนั้น
จงอย่ายืนอย่ายืน
กูนึกว่ามึงเชื่อมเสียง
อุ้ย จงอย่ายืนเอาไว้ แล้วไงต่อนะ
หายกันเองไอ้เหี้ย
โอ้โหน้ำลาย
จงอย่ายืนเอาไว้
หายไปไหนวะหายไปไหน
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่ายืน
จงอย่ายืน
รักนะเฟิร์สนะคะ
จงอย่ายืนเอาไว้
กูขอพูดคือแบบว่าเรียนกับน้องไหมมานานมาก ไม่เคยรู้สึกว่าน้องไหมแม่งแบบขนาดนี้เบลแบบระเบิดขนาดนี้ที่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้ยินน้องไหมเบลแบบเบลจริงๆอ่ะ
เออ
มามงช่วงมามง My God that from
ไหมมามองมองมอง
Thailand Thailand Thailand
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราก็อาจจะไม่ได้คุ้นแต่ว่ามีน้องๆนะคะคอมเมนต์มาว่าอยากให้พวกเราร้องเพลงนี้ พวกเราก็เลยจัดให้ซึ่งพวกเราก็อาจจะไม่ได้ถนัดเลยเพิ่งมาฟังกันหน้างานทุกคนนะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็อยากให้แบบหนุกๆ
มันสูงเว้ยที่สำคัญคือเพลงนี้มันเป็นเพลงผู้ชายร้องแต่มันสูงมาก
สำหรับผู้หญิง
ผู้หญิง
พี่เฟิร์สนี่คือถือว่าเป็นผู้ชายที่เสียงสูงมาก
มึงว่าไม่สูงหรอยังไม่ได้ยินอยู่ว่า
เพลงนี้มันเป็นมันต้องผ่อน
มันก็ควรจะเบลอะเนาะ
มันเบล
แล้วก็เอออันข้างหลังใช่ไหมมันต้องค้างแปดจังหวะแล้วมัน
อ่ะและถ่ายต่อ
feel ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูของ challenge high note เสียงสูงเกาหลีอ่ะเหมือนเพลงไอยูอ่ะนึกไม่ออกนึกไม่ออกกลับไปดู
เออ เออ
แล้วก็อันนี้มันจะเจอบ่อยๆในพวกแบบแก๊งชาวร็อกอะไรอย่างงี้
เออด้วยความที่มันเป็นเพลงร็อก
ใช่ใครเล่นแบบว่าวงร็อกอะไรอย่างงี้อาจจะเจอบ่อยๆนะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาร้องอันเนี้ย
เก่งมากเออ
มันไม่ใช่วงร็อกทุกวงที่จะมีเพลงโน้ตออกมาแบบนี้แล้ว
ใช่
นักร้องร้องได้
ใช่ห้าหกเจ็ดไป
ส่งกาลิกาลิกาลิส่งกาลิกาลิ
แม่งเอ้
อะไรอะ
ย
แม่งเอ้ย
อยากจะเรื่องยังเอาไว้ไม่อยากให้เธอได้ยินนาทีสุดท้าย
เอ้ยเอา
เอาเหี้ยขอขออภัยเนื้อเพลงล่วงหน้าเลยนะคะ อยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไป อยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร แต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจ อยากฉุดรั้งยังงง มาถึงนาทีสุดท้าย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อยากจะมีคำบางคำที่บอกให้เธอไม่จากไป อยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจ อยากฉุดรั้งยังเอาไว้ไม่อยากให้เธอไปถึงนาทีสุดท้าย ฉันก็รู้สักวันต้องจบ ลง
อยากจะมีคำบางคำจะบอกกับเธอไม่จากไป อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่เวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจ อยากจุดรั้งยังเอาไว้ไม่อยากให้มันเดินนาทีสุดท้าย
โหยหัวเยี่ยๆเนี่ย
เหมือนเบสแต่งเพลงใหม่อะมึง
แล้วแม่
อยากจะมีคำบางคำจะบอกกับเธอไม่จากไป อยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจ อย่าฉุดรั้งฉันเอาไว้มันจะไปจนนาทีสุดท้าย
เออ
แต่เนื้อแบบมาได้
ได้เพลงใหม่เหมือนกันนะ
อย่างน้อยจังหวะเขาก็ถูกอะมึง
โอเค
ว้าวอยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไป อยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจ อยากฉุดรั้งยังเอาไว้ไม่อยากให้เธอไปจนนาทีสุดท้าย
ฉันก็รู้สักวันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อ่าน
ไอ้ยา
เอาเล่นเอาเล่นอ่านอ่านอ่าน reaction โคตรเดือด
นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะคำว่าขึ้นด้วยอยากนะอยากจะร้องไห้
ไม่สำ มันยากเลยส่วนมันเยอะแบบ
เออจังหวะด้วยอะไรด้วยตะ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 ตา
ไม่เราไม่พอคำเยอะมาก
ใช่คำเยอะแล้วโน้ตมันแบบ
อ่ะแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเหมือนเหมือนคนแบบเหมือนคน move on เป็นชาติหน้ามือแบบตะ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 อย่างเงี้ยมันเป็นอะไร
เออมันมันควรจะเอาแบบเนื้อให้เป๊ะก่อนแล้วค่อยโน้ตอะว่ากัน แต่ตอนเนี้ยเนื้อก็ไม่ได้โน้ตก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็เลยได้เพลงใหม่มาเลย เออขอโทษพี่พอสด้วยนะคะ
พี่พอส
โอเค เพลงสุดท้ายนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คุณเพื่อนของพวกเรานะคะ คุณ Bowkylion นะคะ แบบฮิตฮอตมาก เออเราก็เลยล็อกผลโหวตของเพลงสุดท้ายกันเลย เออ
เป็นรัฐบาลปะเนี่ย
ซึ่งคือเพลงอะไรคะทุกคน
บานปลาย
เย้ตอนนี้กำลังเป็นแบบว่ากระแสมากๆกับ whistle note ของโบกี้นะ เออ
อะไรแบบนั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูว่าพวกเราสามารถทำได้หรือเปล่านะ
อ่า
โอ้น้อยออกโอเคมาค่ะ งานไล่โน้ตงานถนัดคุณว่าที่
เย้
รอดแล้วเว้ยในขณะที่ทุกคนกังวลว่าจะไล่ขาลงไม่ตรง กูไม่กังวลเลยเพราะกูร้องไม่ได้เลย
โบกี้ผิดหวังในตัวคุณ
ขอโทษแทนพี่โบด้วยนะคะ ใช่ไหมแล้วก็
อันนั้นแหละอันนั้นแหละกูไล่เสียงไม่ได้เลย
เออ
อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ก็แด่โบกี้กูเหนื่อย ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆอ่ะดิฉัน
และดิฉัน
กับคุณไอซ์
และดิฉัน
ได้มีการได้แบบว่าร่วมเรียนกับชิโบตั้งแต่ว่า
ตั้งแต่มสี่
ตั้งแต่ม สี่ เออซึ่งแบบจริงๆแล้วอ่ะเราคิดว่าเราก็เห็นความแบบอะไรบางอย่างในตัวไอโบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำวงชื่อวงชื่อ
ของ โบมา
Skip It
เอ้ย
ใช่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 ซึ่งสไตล์ของไอโบ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะนิยามมันยังไงเหมือนกัน
แต่ว่าความเจ๋งของโบคือ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะนิยามอี
ยังไง
สไตล์ของมันยังไงนี่แหละมันเลย
unique อะมัน unique
เออมันเลยไม่มีใครที่จะทำแบบนี้ได้
ใช่
ต้อง
โอเคงั้นไหนพูดถึงแบบเพลงนี้หน่อยว่าแบบความยาก
อ๋อไม่ยากเลยจ้าไม่ยากเลยไม่เลยแม้แต่น้อย
It's a whistle tone ซึ่งแบบว่าทุกคนอาจจะแบบเคยได้ยินกันมาดีว่า whistle tone มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันได้โดยที่แบบว่าอยู่ๆตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ <laughs> อะไรแบบนั้นเนี่ยหรอก
บางคนอาจจะทำได้แต่จากที่ทุกคนได้เห็นเรามาทั้งหมดก็
เออ
Whistle tone เนี่ยมันมันงงงๆนิดนึง มันไม่รู้จะบอกว่ามันคือช่องไหนมันแบบมันอะไรกันลอยลอยๆอยู่ข้างบน
ตั้งแต่ อี พี แรกออกไปดิฉันก็คือไปเปิดหา YouTube How to practice How to whistle How to do the whistle tone ซึ่งกูก็ฝึกซ้อมมาตอนนั้นก็คือดูกูตอนนี้ <laughs> มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อะไรอย่างงี้
เราว่าโบกี้เป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าจะพูดแรกๆไม่หรอกมันก็คงมีมาแบบหลาย ๆ คนที่ทำแล้วเอาเราอาจจะแค่ไม่รู้เฉยๆแต่ว่าแค่ในยุคสมัยนี้ในตอนนี้อะไรเงี้ยโบกี้เป็นหนึ่งในคนที่เอามาใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะมันมีกิมมิค
มันเข้า
คือแบบ
ถ้าของฝรั่งก็อาเรียนาไง
เออ
My hair my hair อะไรแบบนั้นอ่ะ
มีหลายคนมีหลายคนอยากฟังนะพร้อมกันทีเดียว
เอ้ยไม่ได้
อ่ะแบบ
ซึ่งคลิปนี้นะคะมี special เดี๋ยวเราจะมาสอนร้องโน้ต whistle นะคะ เพลงบานปลายของโบกี้นั่นเองนะ ซึ่งเมื่อกี้ขอขอแก้ตัวไปหนึ่ง <laughs> คือคือพิมวากับเพื่อนๆเพิ่งฟังเมื่อกี้ แบบเหมือนคือฟังเพลงมาตลอดแต่ไม่ได้แกะไง
เออ
ก็เลยมาแกะเมื่อกี้ก่อนถ่ายแล้วเออพิมวาพลาดแกะผิดไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแกะใหม่แล้วสอนตอนนี้นะคะทุกคนก็หยวนๆไป
ไปค่ะ ซอนเซงนิม
ไปเปิดให้ฟังรอบนึงก่อนสอนนะคะ Let's go
ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องการทำ run นะคะว่าทำยังไงใช่ไหมทุกคนอาจจะแบบว่าฮ่ามันก็ไหลรวมกันหมดเลยถูกไหมเทคนิคของพิมวาคือเราจะแบ่งเป็นท่อนนะทุกคนเราต้องแบ่งเป็นส่วนๆเพื่อเวลาเราทำอย่างนี้ปุ๊บอะเราจะสามารถที่จะเน้นแต่ละจุดเพื่อที่มันดูเป็นขั้นบันไดมากขึ้นได้โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็น part กัน ซึ่ง part เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวโน้ตก่อนละกัน ทุกคนจะได้ get ตัวโน้ตเนาะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดของการไล่ run อะมันมีอยู่สองอย่างก็คือจังหวะกับโน้ตนั่นเอง มาดูที่ตัวโน้ตกันก่อนดีกว่า ตัวแรกค่ะมันเป็นโดเรมีโซ อะอันนี้คือก้อนที่หนึ่งเออ
อันนี้เป็น move นะเป็น move ที่หนึ่ง
เออ move โด move โดใช่
move โดนะ
เป็นคีย์ F sharp นะคะ
F sharp
เออ โดเรมีโซ นี่คือก้อนแรก อ่ะ ก้อนที่สองโดเรมีลาโซ ก้อนที่สามพิมวาจะแบ่งเป็นโดเรมีลาโซมีลาโซมี ทีนี้อันเนี้ยยากแล้วตื้อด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 ื้อใช่ป่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองเออทำเป็นขั้นบันไดเลโดทีลาโซมีเลอย่างเงี้ยเออมันจะง่ายเลโดทีลาโซมีเลวิธีพิมวาก็คือทำมือไปเลยเลโดทีเห็นป่ะเป็นขั้นบันไดเลโดทีลาโซแค่แค่ลาโซแค่ให้มันรู้ว่ามันเป็นแบบเริ่มใหม่แล้วนะแล้วคือลาโซมีเลสามสองสองแล้วมันจะง่ายทุกคน
ก็จะกลายเป็น
โดเรมีโซ โดเรมีลาโซ โดเรมีลาโซมีเลโดทีลาโซมีเล เรื่องจังหวะมันจะแบบถ้าให้อธิบายเป็น theory เราอาจจะแบบว่าไม่ต้องนอนกันแล้ววันนี้นะคะทุกคน ง่ายๆอ่ะก็คือแค่ฟังบ่อยๆ จนมันมันได้แค่นั้นเอง อันนี้คือวิธี break down การทำ run ของพิมวานะ ซึ่งเวลาเราฟังอ่ะ ถ้าใครทำไม่ได้ ตอนแรกแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย เออ ใน YouTube อ่ะ มันมีให้ปรับ playback speed ใช่ป่ะ ก็อะไรกับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็โดเรมีโซ
แล้วแล้วซ้อมแบบไม่ต้องขึ้น octave สูงซ้อม
ไปก่อน เออ
octave ล่างก่อน
ใช่ ให้โน้ตให้จังหวะมันได้ก่อน พอแม่นปุ๊บค่อยไป เออ มันก็จะได้เอง อ่ะ พอเราแม่นโน้ตแล้วใช่ไหม พอเราทุกอย่างได้แล้วปุ๊บ เราก็จะใส่เป็นเสียงจริงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป
เย้
คุณโบกี้ต้องภูมิใจในตัวพวกเรานะเนี่ย
เอออ่ะก็ฝากเพลงเพื่อนด้วยนะคะ ใครไปฟังเพลงโบกี้ได้ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับคลิป High Note นะ ก็ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปด้วยคลิปนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่เราแบบ เอ้ย เพิ่งได้มาทำคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ได้เพื่อนๆที่น่ารักมาเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ เออแบบคลิปที่เป็นคลิปร้องเพลงที่ทำกับเพื่อนคือได้ผลตอบรับดีมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนมาก
เย้
ขอบคุณค่ะ
ๆใช่
ขอบคุณพิมวา
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ดูแล้วแบบว่าเอ็นดูพวกเราขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าจะเอ็นดูพวกเราต่อไปในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะสปอนเซอร์เอ็นดูก็จะดีมากเลยค่ะ
เออใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะลูกค้า
ใช่มาจ้างได้นะคะเออจะได้มีรายได้เสริม เออ นั่นแหละก็ใครชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะคะ จริงๆใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เช่นกัน เดี๋ยวปีหน้าเรามาตะลุย challenge กันต่อนะคะ เอออ๋อจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะคะ เป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็นักร้องด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ฝากช่องทางตัวเองนิดนึงก็เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ในหน้าจอนะคะ ใครชอบคนไหนก็สามารถไปโรงเรียนกับคนนั้นได้นะ แล้วก็เออใครจะจ้างพิมวาร้องคอรัสอะไรได้เหมือนกันนะคะ เออไหมกับเบสนะคะ มีอะไรเอ่ย
ก็เราสองคนนะคะทำเป็นค่ายนะคะแบบสำหรับเตรียมตัวออดิชั่นสำหรับไปออดิชั่นทั้งไทยแล้วก็เกาหลีนะคะฝาก เอ็ม ทู บี นี้ด้วยนะคะ
Million to Billion นะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่มาดูคลิปในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ Merry Christmas and Happy New Year!
Silent Night Holy.